สวัสดีครับผม ตอนนี้เฮียอาร์มเดินทางมาถึงอำเภอศรีราชาเป็นที่เรียบร้อยนะก็ นี่ครับเราพักกันที่บังกะโลศรีวิชัยนะครับเพราะว่าบรรยากาศมัน โอ้โหบอกเลยว่าโคตรดีเฮียอาร์มมาพักที่หลายรอบแล้ว เดี๋ยวไงเดี๋ยวตามไปดูครับบรรยากาศห้องพักนะฮะ ครับผม เอฟ ซี เฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะฮะตอนนี้เฮียอาร์มอยู่ที่บังกะโลศรีวิชัยนะครับ ก็เดินทางมาถึงห้องพักเรียบร้อยนะฮะโอ้โหบรรยากาศสวยงามมากครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศกันนะฮะพาครอบครัวมาพักผ่อนสักสองคืนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปนอนที่พัทยานะครับ เนี่ยเด็กชายต้นกล้าก็นั่งกินข้าวรอแล้วนะ มาดูห้องพักครับ โคตรฟิน มีระเบียงนะติดทะเลด้วยอันนี้ห้องพักฮะ แต่ที่บังกะโลศรีวิชัยศรีราชาที่อาร์มบอกก่อนนะว่าเป็นห้องพัดลมนะครับ ต้องสไตล์ backpack และลุยๆหน่อยนะฮะไม่มีแอร์นะครับ ในห้องพัก สวยงามครับเฮียอาร์มมานอนที่นี่น่าจะเป็นครั้งที่สี่นะครับ แต่เป็นครั้งแรกที่ที่จองห้องริมน้ำนะครับ เหมาะสำหรับคนมาตกปลานะฮะ แต่บรรยากาศโอ้โหบอกเลยวิวหลักล้านครับวิวหลักล้าน โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาต รับประทานอาหารแล้วก็ ล่ำสุรากันหน่อยครับผม ครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะ เดี๋ยวยังไงมาทานข้าวด้วยกันนะ ก็ สั่งมาจากร้านข้างๆรีสอร์ทนะที่ยังจำไม่ได้ว่าชื่อร้านอะไรนะ ร้านนี้ก็มากินสองอันนี้ครั้งที่สองนะ ก็นี่ครับ กับข้าวอร่อยทุกอย่างเลยนะฮะ ที่บังกะโลศรีวิชัยไม่มีอาหารนะครับ อ่า โอเคครับผมเดี๋ยวไงพรุ่งนี้ตามกันไปเที่ยวที่พัทยากันครับผม